เราก็มารับใยหม่อนกัน
ใยหม่อนเรียน preschool นะครับ ก็จะเลิกเร็วก่อนใยไหม
มาแล้ว
พ่อแบทก็เลยมารับใยหม่อนไปเที่ยวโรบินสันก่อนครับ
แม่หายแม่ไม่ได้หาย เดี๋ยวไปหาแม่กัน
แล้วเดี๋ยวรอพี่ใยไหมเลิกเรียน ก็จะพาทั้งสองไปเปลี่ยนชุดและไปหาหมอฟันกันนะครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้โห ตื่นเต้นทุกอย่าง หัวไม่มี อุ้ยแค่ขี้มุกน่าเกลียดมากเลยอ่ะ นู่นไง Animal Camping ยาว มันใหญ่ไม่ใช่ยาว ดูครับทุกคนใยหม่อนตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้อาหารสัตว์กัน โอเคค่ะ ไม่ใช่
เอาไปอันเดียวอันเดียวอันเดียว อันเดียว หยิบป้อนค่ะ
โอ้ เอ๊ น่ารักมาก
ยำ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 
หมดแล้ว อันที่สอง ยังมีอีกอันหนึ่ง
นก บิน
ยัง
เสียงได้ยินเสียงอะไร อย่าจับนะ นกฮูก นกฮูก
บอลยอน
ไฟร้อนเหรอไหนลองจับดูซิร้อนหรือเปล่า
ไม่มอง
อ๋อถ้าโดนมือมี่หมอเลย
ที่ก้อนหนูนะครับนี่ฮะ ก็3 ขวด 50เดี๋ยวพ่อมาเลยก่อน
ดีใจดีใจ แล้ว มาแล้วมาสองตัวเลย
มอนไปไหนแล้ว
อุ้ยจะเอ๋
เฮ้ย กินนมกันหมดเลยอ่ะฉันยังไม่กินเลยอ่ะไอ้พวกบ้าเอ้ย
ทุกคนเห็นไก่ขนฟูนั่นไหมครับ มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกา แต่ปัจจุบันนำมาเลี้ยงในไทยได้แล้วนะครับเด็กๆ
หกหมดเลย แต่น้องไม่กัด น้องไม่กัด น้องแค่มากินอาหาร น้องหิว น้องหิวแล้ว เขาสนุก เอาตรงสองตัวนั้นทะเลาะกันแล้วเนี่ย ทะเลาะกันแล้ว ได้สีสั้นๆไหล ตามมาแล้ว ตามมาแล้ว
น่ารัก3,050ครับ
เอ้ามาเร็ว น้องออกมาแล้ว น้องออกมาแล้ว อ้าปากแล้วอ้าปากแล้ว
ตลกปากตัวนี้มากเลย
โอ้ แย่งกัน แก้ว
นี่ครับ
นี่
ถือระวังระวัง
อย่าให้หกนะ อย่าให้หกนะ
โอ้โหปากมันแข็งแรงมาก มันกัดนะเนี่ย
ใจเย็นลูก
โอ้โห โอ้ยมันแย่งอะมันดึงอะ ไปดิ เอาไปเลยไป อ่ะ แต่เจ้าเอาไปเลยดีกว่า โอ้โห เฮ้ย แล้ว
นู่นอุ๊ใหญ่เลย
นี่มาแล้วอาหารสัตว์ป่าครับยุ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 บ โอ้โหโอ้มันมากเอาเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิน้องเขาจะกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหทีมกินจุกินเป็นฝูง โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โโอ้ตัวใหญ่กินจุกินเยอะ
โอ้
ไปแล้ว ถ้าหากยังหมดสนุกแล้วก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนจะง่วงแล้วค่ะ
พ่อจ๋า
เอ๊ะ <laughs>